สวัสดีค่ะ วันนี้ดาจะมาแปลเพลงม้งนะคะทุกคน เป็นเพลงที่ในช่องแปลเพลงม้งของดามีคนขอมามากที่สุดนะคะ ก็เลยว่าจะกลับมาแปลให้นิดนึง เพราะว่าเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกิน ช่วงนี้ว่างด้วยนะคะ ต้องขอโทษนะคะที่ไม่ได้แปลเพลงม้งให้เลย ถ้าคนม้งคนไหนหรือว่าคนที่ติดตามช่องที่ดาแปลเพลงม้งแล้วก็เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็นิดนึงเนาะ ดาก็มีเรื่องให้ทำก็เลยไม่ได้แปล ไม่ได้แปลมาประมาณ 3 เดือนแล้วมั้ง ใช่ ไม่ได้แปล ก็เลยว่าจะกลับมาแปลแล้วนะคะ ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการแปลต่อไป เพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า Hlawv Xab แปลว่าจุดธูปนะคะ แปลกันค่ะทุกคน เปิดฉากด้วยการเป่าอะไรอะ เขาเรียกเป่าอะไรอะ สวยเนาะ ที่ไหนเนี่ย Muaj coob leej xav tau koj. Muaj coob leej xav tau koj นะ มีหลายคนอยากจะครอบครองเธอนะคะ Muaj coob leej xav nkag los มีหลายคนที่อยากเข้ามา Yuav los dag kom wb sib tso, yuav los dag kom kuv plam koj ก็คือเหมือนแบบมีหลายคนมากที่อยากครอบครองเธอ และมีหลายคนมากที่อยากเข้ามาเพื่อทำลายความรักของเราอะ เพื่อให้เราพลาดออกจากกัน ฉันรู้เพียงว่าเธอมีค่า ฉันรู้เพียงว่าเธอมีค่ากับฉันมาก อะไรทำนองนั้น เธอเป็นสิ่งที่ฉันตามหามานานมาก มาตลอดเวลา จะไม่ให้ใครมาพรากเธอจากฉันไปได้นะคะ เธอจะเป็นของฉัน ของฉันคนเดียวเท่านั้น คนเดียวของฉัน อะไรประมาณนี้ โอ้ วิวสวยเนาะ ถ่ายที่ไหนเนี่ย ฉันจึงจุดธูปขอ ต้องบอกขอ ฉันจึงจุดธูปอธิษฐานขอให้เธอรักฉัน Kuv thiaj li hlawv sab thov kom koj hlub kuv นะคะ Kuv thiaj li txhos caug pe hawm tus mooj kub mooj kub ตรงนี้ตอนแรกอะดางงมากว่าแปลว่าอะไรนะคะ แต่ว่าดาก็ไป translate นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นรูปปั้นทองคำ ดาก็เลยแปลออกมาว่า ฉันจึงคุกเข่าขอกับอธิษฐานขอกับรูปปั้นทองคำอะ Thov kom nws pab txhua tsav txhua yam kom koj tsis txhob hloov siab ก็คืออธิษฐานขอให้เขาเนี่ย เขาคนนั้นเนี่ย ช่วยฉันทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้เธออย่าเปลี่ยนใจ ฉันจึงจุดธูปขอให้เธอหลงฉัน โอ๊ย ทุกวิถีทางเลยนะผู้ชายคนนี้ ล้อเล่นนะคะ มัน joking นะคะ Pom tsawg tus txiv neej los thov kom koj ntxub ขอให้เธอจะเจอผู้ชายอีกกี่คนก็ขอให้เธอเกลียดนะคะ เกลียดไปเลยค่ะ ขอให้เธอรักฉันแค่คนเดียวนะคะ Thov kom koj txhob nrog luag mus, txoj kev hlub es tsuas muaj kuv no xwb. ขอให้เธออย่าไปกับเขา ความรักอะจงมีแต่ฉันเท่านั้น ขอเยอะไปหรือเปล่าเธอ ขอให้เธอรักฉันตลอดไป เพลงเนี้ยเขาน่าจะคล้ายๆ เนาะ Hauv koj lub me neej tsis txhob muaj leej twg ntxiv ในชีวิตของเธออะไม่ต้องมีใครอีกนอกจากฉัน นอกจากฉันคนเดียว Xav kom kuv txoj kev hlub npog koj lub qhov muag. ขอให้ความรักของฉันอะบังสายตาของเธอ ขอให้เธอมองฉันดีกว่าคนอื่น ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ให้เธออะมองฉันดีกว่าคนอื่นอะ เอาง่ายๆ คือให้ฉันเป็นที่หนึ่งของเธออะ มันไม่ว่าจะมีอีกกี่คนเข้ามา ฉันก็ต้องเป็น number one ของเธอเท่านั้น อี ตู ทั้งหมดในชีวิตของเธอ จงรักแต่ฉันเท่านั้น โอ้ย ขอเยอะไปนะ เขาจะรักเขาก็รักนะ กอดกันแล้วนะคะ ล่ำลากันเขาจะจากกันเหรอ ผู้หญิงน่าจะอยู่อีกที่หนึ่งนะ ก็เลยต้องขอเยอะหน่อย เพราะว่ายิ่งอยู่ห่างกันอะ ปัญหายิ่งเยอะเนาะ อะไรนะ Ntawm kuv เหรอ Ntawm kuv ces tsuas tau thov lub ntuj ส่วนตัวฉันน่ะ ก็ทำได้เพียงขอกับสวรรค์ หรือว่าอธิษฐานขอกับ อะไรอะ Lub ntuj ก็คือตู้สวรรค์หรือว่า ตู้สวรรค์ถูกละ ส่วนตัวฉันก็ทำได้แค่อธิษฐานขอกับสวรรค์นะคะ ผู้ชายร้องไห้ ไม่ใช่สิ เช็ดเหงื่อ Seb nws puas yuav pab tau kuv เผื่อว่าเขาจะช่วยอะไรฉันได้บ้าง เผื่อนะคะ เผื่อว่าสวรรค์จะช่วยอะไรฉันได้บ้างอะไรเงี้ย เหมือนผู้ชายคนนี้จนหรอ หรือว่ายังไง อาจจะจนนิดนึงเนาะ เห็นทำสวนอะ เขาทำนาด้วยอะ แล้วผู้หญิงก็ขับรถไปที่อื่นอะ น่าจะมั้ง Khi koj lub siab cia นะคะ ผูกใจของเธอไว้ ผูกใจของเธอไว้กับฉันไปตลอดเลยในชาตินี้ Ib tiam นะคะ ib tiam ก็คือแบบชาตินี้ ชาตินี้ค่ะ งงไหมคะทุกคน อย่าเพิ่งงงนะ ดาไม่งง ตลกละ ขายขำ Ntshai tsam koj ho hloov siab กลัวเดี๋ยวเธอจะเปลี่ยนใจ Tsam muaj lwm tus ho los dag los ntxias Tsam muaj lwm tus แบบประมาณว่า อันเมื่อกี้แบบว่าอะไรนะ Ntshai tsam koj ho hloov siab อ๋อ ฉันน่ะกลัวเดี๋ยวเธอจะเปลี่ยนใจ แบบว่าอาจจะมีผู้ชายมาหลอกล่อเธอ หรือว่ามาแบบ มาทำให้เธอหลงไปก็ได้อย่างเงี้ย ก็เลยผู้ชายก็เลยกลัวว่าผู้หญิงคนเนี้ยจะเปลี่ยนใจ Koj yuav khiav nrog luag mus เธออาจจะหนีไปกับเขา เพราะว่าเขาอยู่ไกลกันนะคะ เขาอยู่ไกลกันเนาะ แล้วก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตอะ ซึ่งมันเสี่ยงต่อความสัมพันธ์ที่จะเลิกกันไปอย่างเงี้ย แล้วผู้ชายคนนี้ก็เลยขอแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 คือขอทุกอย่างอะ เพราะว่ารักผู้หญิงคนนี้มากเงี้ย ก็เลยขอ everything jingle bell เลย ก็เลยบอกว่า Koj yuav khiav nrog luag mus อย่างเงี้ย ก็แบบกลัวว่าเธออาจจะหนีไปกับเขาก็ได้อย่างเงี้ย ถ้าผู้ชายเข้ามาหลอกล่อเธอไปอะ เธอก็อาจจะหนีไปกับเขาก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายคิดนะคะ คิดเอง เธออาจจะใจดำกับฉันก็ได้อย่างเงี้ย Ntshe tsam koj ho ua siab dub. Siab dub แปลว่าใจดำนะคะ Siab แปลว่าใจ dub แปลว่าดำนะคะ ก็แปลตรงตัวเลย ใจดำ Tso kuv nyob ib leeg ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว ก็วนกลับมาที่เดิมนะคะ Kuv thiaj li hlawv xab thov kom koj hlub kuv. ฉันจึงจุดธูปอธิษฐานขอให้เธอรักฉัน ฉันจึงคุกเข่าอธิษฐานต่อรูปปั้นทองคำนะคะ ขอให้เขาเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพื่อให้เธอไม่เปลี่ยนใจ ดาจะแปลถึงแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเพลงมันจะวนกลับมาที่เดิมแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะร้องไปด้วยแล้วก็ดูความหมายแบบเต็มๆไปด้วยก็ติดตามได้ที่ช่องโซดาซ่านะคะ ซึ่งดาแปลแล้วก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนที่ชอบเพลงม้งหรือว่าชอบที่จะร้องอ่ะ ก็ติดตามได้เลยนะช่องนี้นะคะ ซึ่งดาส่วนใหญ่แล้วดาจะแปลไปที่ช่องนี้นะคะ ส่วนช่อง ณ ตอนนี้ดาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะแปลประมาณนี้ เพราะว่ามันจะเอามาลงทั้งหมด เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะคะ มันทำไม่ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามในช่องเพลงเนาะ ซึ่งก็ยังมาขอเพลงอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าดาแปลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าต้องยอมรับก่อนเลยว่าดาไม่ได้พูดภาษาม้งเก่งขนาดนั้นนะคะ ก็พอรู้ประมาณหนึ่ง ซึ่งอาจจะแปลผิดบ้างเล็กน้อย หรือว่าแปลแบบมันนิดนึงก็ต้องขออภัย แล้วก็มาคอมเมนต์บอกได้นะว่าประโยคนี้มันต้องแปลแบบนี้ คือมาคอมเมนต์ได้เลย ดาเปิดรับนะคะ ดาจะไม่ติเลยว่าห้ามคอมเมนต์อย่างเงี้ย คือมาบอกได้เลย เพราะว่าดาก็ตอนเวลาแปลก็คือคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันต้องยังไง คำไหนให้มันสวยที่สุด คำไหนให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณนะคะ